ยังไปต่อได้
นาฬิกาสีอะไร
นาฬิกาสีดำ
หนูแต่งนี้มั้งได้ไหม
โอ้
โอ้อือหือ ก็สวัสดีนะคะตอนนี้กับช่อง
ทำไม
ขิมกิมหมี่นะคะทุกคน
<laughs> วันนี้นะครับผมอยู่กับช่องหยก
โซเยอร์นะคะทุกคน
นะครับผมวันนี้นะครับทุกคู่ตอน
จะมาต่อยกัน
หลายคนอาจจะไม่รู้หรือหลายคนอาจจะรู้นะว่าตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมและวันนี้ผมจะมาทำคลิปทดสอบความเป็นแฟนเว้ย
ว่าไงเพื่อน
ว่าเราฟังนะวันนี้จริงจังครับวันนี้จริงจังครับไม่เพื่อนครับวันนี้ครับผมก็คือเราจะมาทดสอบนะครับความการที่เราเป็นแฟนกันอ่ะเราต้องห้ามเขินคนอื่นเอาง่ายๆก็ว่า
ว่าไงเพื่อน เขินไม่ได้หรอแค่เขินเองนะ
หึงหวง
หนูไม่หึง
โยกอย่าทำแรง
เอาด้วยนะครับผมได้ทำการโพสต์กับขิมนะครับก็คือผู้หญิงสวยๆผู้ชายหล่อๆนะครับผมไม่ให้ผู้ชายหล่อๆไปเม้นในโพสต์ขิมให้ผู้ชายสวยๆเอ้ยผู้หญิงสวยๆไปเม้นในโพสต์หยกนะครับผมแล้วก็เราจะมาลองทดสอบดูว่าถ้าสมมุติเราเลื่อนดูกันแล้วถ้าสมมุติใครเขินคนนั้นโดนต่อยจริงนะ
แขนเหมือนกล้ามปูไหม
วันนี้ เป็นไรเล่นเป็นเด็กเล่นเป็นเด็ก
แขนกล้ามปู
ดูกันเช้ามาเนี่ยครับ
น่ารัก
แล้วคนแล้วคนแพ้ทำ
กินเขียวกินเขียว
ได้กลิ่นตกปากตัวเองแล้วเหรอไม่รู้
กินเขียว กินเขียว
ใครจะดูก่อน
กินยำมือนี้ยำเลย
โอ้ ย
โอเค
ใครจะดูก่อน
พี่ดูก่อนเอาเป็นว่าพี่ดูก่อนผมและอย่าลืมไปกดติดตามเฟซหยกโซเยอร์นะครับสุปกรณ์อุตคาแล้วก็เฟซขิมนะครับผมพิธีการจันบงนะครับผมแล้วเดี๋ยวนี้นะผมมี
โอเค
stream นะครับทุกเย็นนะครับผมอาจจะถ้าวันไหนตอน 6 ขิมด้วยนะครับผมขิม
หนูด้วย หนู stream ด้วย
stream เวลา4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับผม
ไม่ใช่ 4 โมง6 โมงอะไรอันนี้ไม่
จำเวลาไม่ได้อีก
เอาเป็นว่า
ติดตามอันนี้เรียกว่าติดตาม
มึง ไปกดดาวเห็นดาวเลยไหมหนูพวกกู stream ไม่ตรงเวลากันหรอกเอาเป็นว่า
ไม่ใช่5 โมงถึง1 ทุ่ม
ขิม stream ตรงเวลาแต่กูไม่ตรงเวลานะครับเอาเป็นว่ากดติดกระดิ่งไว้แล้ว
กดติดกระดิ่ง
เอ้ยไม่กดกระดิ่งก่อนจะล้อกันทำไมวะก็กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมประมาณ6 โมงเย็นขึ้นไปน่ะผมจะเริ่ม stream แล้วแต่ถ้าสมมติผมไม่ stream ก็กูไม่ stream เอาเป็นว่าเริ่มเลยคือโพสพี่น่ะได้ทำการโพสตั้งแต่วัน3 วันก่อนขอคลิปสาวสวยๆเราจะมาเริ่มดูกันนะครับว่ามันมีอะไรนี่
ใครเขินโดนต่อยนะ
ไม่มีเฟซก็มีแต่อะไรดีๆเนาะแหม
ชอบผมสั้นดัดฟัน
ยัง ไม่ทันทำอะไรเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย
ชอบ อันนี้เรียกเขินไหมอ่ะ
ไม่ได้เขิน
พี่มุกอันนี้เรียกเขินไหมอ่ะ
กูขำหนู
เขินเขิน
ไม่ได้เขินไม่ได้เขิน
เธอ
ไม่ได้เขินแค่ขำหนูเฉยเอาไหมอีกอันหนึ่ง
อันนี้เรียกเขินแล้วพอเอา
คือตอนนี้หยกเสียไปแล้ว2 แต้ม
แค่สองแค่สองขีด อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยหยก
ตลกเลย
อุ้ย
ตลกเลยจะต่อยยังเป็นกรรมมีผีบังครับผมตัวทีมาต่อไปเลย
ตลกจริง
ยัง เธอทำหน้ากันนะ ยังไม่เขินยังไม่เขินก็ดูเนี่ยไม่เขิน
ต้องดูนะเธอ
ยังไม่เขิน
ขอให้เธอเลือกบ้าง ส่งมาวะ
เอ๊ะอันนี้เขินอันนี้เขินต่อยเลยต่อยต่อย
เราไม่ได้เขินอ่ะ
ต่อยเขินจริงต่อยต่อยดิเอามึงดูอะดูนมดิ
โดหก
โอ๊ย คลิปหนูอะพี่มุกดูพี่หยกพูด
เอาก็หนูอามาชุระ ก็เต้นอย่างเงี้ย
ขีม
ร้องไงไม่ติดลิขสิทธิ์พอแล้วคลิปนั้นอะ
ก็นี่
โอ้โหขอดีมากเลยเนาะ ดีจริง
ยังไปต่อได้
นาฬิกาสีอะไร
นาฬิกาสีดำ
นั่นอะ โอ้โหขอ
นาฬิกาสีดำ อะไรกูโดน
ไม่ใช่ดำเธอดูมันไม่ใช่ดำ
กางเกง เออว่ะสีเงินโทษทีอะไรเนี่ยมันไม่ตรงปกแล้วไม่ใช่แล้วไม่รู้จะไหน
กำหมัดแล้วนะ
อะไร
อันนี้เขิน
ไม่เขินไม่เขินยังไม่ทันทำอะไรหนูอย่าขยับโอ้ไม่ได้เขินจริงๆ ตรงเนี้ยเปียกชอบอ่ะเปียกชอบทรงเนี้ย
จริงเหรอไม่นะ ตรงซอเหรอ
ชอบเนี้ยไอเปียกชอบจริง นี่ชอบอย่างนี้เลยเปียกอ่ะ
หนูดูมั่งนี่
ไม่เอ็มขอดูอีกสักแป๊บนึง
ดูแต่งนี้มั่งได้ไหม โอ้อือหืออือหือปากแตก
เฮ้ยอะไร ยังไม่ต้อง เอาไอ้ที่นี่เรื่องจริงอันนี้ใช่เลยเหมือนพรหมลิขิตจริงๆ เรายังไม่ถึงขั้นเขินนะครับคือเอาตรงๆนะผู้หญิงทุกคนนะครับที่มาเม้นหรือว่าใครเอาคลิปผู้หญิงคนนั้นมาเขาน่ารักกันทุกคนนะครับแล้วก็สวยกันทุกคนนะครับแต่ว่าเรานะครับผมก็คือผมแบบกูเปิดดู TikTok บ่อยกูเลยไม่เขินนะมันมีเยอะอ่ะ
เพราะเห็นหมดแล้วที่ผ่านมา
ก็เห็นหมดแล้วอะไรแบบเนี้ย
ลองดิ แล้วสวยกันแล้วอีก
ใช่ อีกสัก
ให้หนูดูมั่ง
2-3 คลิปนะครับผมก็จะเปลี่ยนให้ขิมดูแล้วนะเอ้ย เฮ้ยน้องคนนี้เขาน่ารักนะ แต่ก็ผมมีแฟนแล้วไง อะไรมันไม่มีใครน่ารักเท่าหนูอีกแล้วแหละใครจะไปน่ารักเท่าไอ้ตัวเนี้ย แหมชมนิดชมหน่อยเขินกูพูดเล่นอ๋อยอม
อย่า
โอเคนะครับเอาเป็นว่าสำหรับผมนะครับผมก็ชิลๆนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปผู้หญิงนะครับผมก็ดูได้เท่านี้นะครับผมอาจจะดูเยอะไม่ได้ได้คลิปได้นะฮะก็คือเอาเป็นว่านะสำหรับผมก็ไม่รู้โดนกี่คะแนนนะครับแต่ก็โดนต่อยแล้วแต่ว่าตอนท้ายคลิปนะครับผมจะมีบทลงโทษ ใครแพ้คนนั้นโดนปะแป้งโอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงตาขิมนะครับเป็นการดูคลิปผู้ชายนะครับจะรอดูว่าขิมจะเขินไหมตอนผมเขินขิมด่าผมเยอะมากรอบนี้กลัวเขินจริงต่อยจริงต่อยเจ็บ
โอ้ยอ้ายจู
โอเค
ไม่ เขาน่ารักเอาเธอเขาตลก
ห่วยเอ้
เสร็จแล้ว
โคตร
ยเย็ด
พอแล้ว
ผ่าน
แม่อยู่ดีไม่ว่าดีแม่งจะเล่นโชว์สาวหน่อย
เออแม่ง
แม่งเสือกโดนเองไอ้เหี้ย
อันนี้เขิน
ไม่ได้
เขินใครก็เอา
ของพี่ตา
อันนี้สมควรเขินไม่ต่อยด้วย โตทามมึงไม่ฟังมึงยามมึงจะหลดออก
พอแล้ว ไม่อยากให้พี่หยกร้อง อย่า
เขิน
แขนช้ำแล้วอ่ะ ไม่อ่ะ
มันเป็นหมาไปทุกคน
มีแต่อันดีๆของหนูอะ ไม่ฟิลเตอร์น่ารักดีฟิลเตอร์เขาว่า
ดีมาก
ไม่ถึงนะ
นี่เขินนี่เขินคนนี้นี่
เออเขาว่าน่ารักไม่เป็นของฉันนะ
สวัสดีครับคนดู เออไม่ต้องถ่ายแล้วปิดคลิปเลยไปแล้วอยู่คนเดียวได้ไปละ
มีจังไม่ใจฟู
เอาไม่งอด้วยเอาไม่งอด้วยไม่งอกูด้วยมึงไม่งอด้วย
ก็พอแล้วพอแล้วทุกคน อุ้ยเธอ
มันหมั่นไส้ล้วนๆครั้งนี้มันหมั่นไส้จริงๆ พอละพอละเอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละ
พอแล้ว เดี๋ยวทะเลาะกันเอาเป็นว่าดูคลิปนี้แล้วรู้เลยว่าใครขี้หึงกว่าใคร
เอาเป็นว่านะครับให้ดูแค่นี้พอนะครับแล้วก็บอกคนดูทุกคนนะครับคือคลิปเนี้ยคุณไม่ต้องรอหรอกว่าเห็นว่าใครจะได้แต้มน้อยหรือแต้มเยอะเพราะว่าคลิปเนี้ยทุกคนต้องปะแป้งเพราะรู้ไหมเราทำไมเราถึงต้องปะแป้งเพราะว่าทุกคนเราแพ้เพราะว่าเราแพ้กันเราแพ้ที่ว่าเราเป็นแฟนกันแต่เรายังเขินให้คนอื่นยังมีความรู้สึกดีๆให้คนอื่นนะครับเราไม่ต้องแพ้ทั้งสองคนเราต้องมีความรู้สึกไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งปะอย่าไม่ได้ผัดกันปะ
ป่ะ เราขอปากเลยก่อน ชอบนิดเดียวได้ไหมอ่ะ
ได้อย่างเดียว
ว่าเมียวได้เฉยๆได้ไหม
ได้
อย่าไม่ยอมไม่เอา
ไม่เอาปะแป้งปะแป้งก็คือปะแป้งหนูค่อยไปล้างหน้าเอาทำคลิปได้เนี่ยไม่เห็นรู้จักโอ้โห
อีกของแป้ง
โอ้คุณนึกว่าเกลือ
ไม่เอา
ไม่เอามันเยอะไป ไม่เอาหนูมันขี้โกงอะไรไม่ใช่ละเอามา
เดี๋ยว ไม่ใช่ละ
เอามาเอามาเอามาดิมาดิ
เยอะไปเลยเยอะไปเลยคิด
เอาดิเอาดิเอาดิมา
คนเปลืองแป้งเลย
นะปากกระปากมึงปากกูก่อนคือรู้ว่าความแรงเอาเร็วเร็ว
เอา ไม่เธอทำคนเนี้ยเขาจะบอกนะ
เอา เอา ทำละอันหนึ่งหนูผัดกันทำ
ไม่เอาเธอต้องหวานเลย
นะฮะทุกคน
โอ้ยโยก
ตาลืมตาไม่ได้แน่เลยอ่ะ
เหม็นปากเหม็นปาก
ได้ละลืมตา
มันเข้าปากละ
เอาดิเอาได้ปะ เอาได้ก็ดู
โอ้น้องคิวน้องคิว
ไม่เดี๋ยว ลืมตาไม่ได้จริงลืมตาไม่ได้จริงมันรู้สึกว่าผงแป้งมันไหลลงเข้าตา
โยกโยกใช้มือผัดไหมใช้มือเช็ดไหมน้องเขาเหม็นปากหรือเปล่า
ไม่เธอมัน
โอเค
ไอ้น้องคิว
มันเข้าตาเรามันเข้าตาเราไม่ต้องทำคืนหรอกปะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ชอบอย่า
บอก
ไม่เอาเข้าตาจริงไม่ได้ทำกับเราอย่างนั้นน่ะ
ลืมกดไลค์
น้องคิวหันหน้าวันนี้น้องคิว ปกติก็ขาวอยู่แล้วนะ เน้นเน้น
นั่นแหละ
อันนี้คือการรองพื้นหรือการกูกันกระสุนเนี่ย
เห็นหน้าตัวเองอะ
ถาม อันนี้คืออะไรได้เช็ดออกทำไม
นะ ก็รักมากเท่าไหนปากมากเท่านั้นไง
ไม่พี่ ไม่ได้มันปาดเยอะไปพี่แปะแป้งอันนี้ไม่ได้นะ
ดูหน้าหนูดิ เออหนูว่าหนูแพ้แป้งจริง
ไม่คุยด้วยนะไม่คุยอันนี้ไม่คุยจริง
ไอหยกก็แพ้แป้ง
หนูแพ้แป้ง
อันนี้เกินไปอันนี้เนี่ยเช็ดออกด้วยเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
จ้าคนนี้
ไม่เอา
เอาตัวแก้ม บอกว่าอย่าตาไง
โห หน้าเหมือนกันเลยตอนเนี้ย หน้าตาเหมือนกันเลยตอนเนี้ย
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไม่อยากจะถามขิมว่าผมมาหล่อไหมแต่
น่ารัก
ไม่
ผมอยากให้ขิมดูที่ใจว่าผมมาหล่อมาก Let's get it
เราชมคนหล่อไม่ได้แปลว่าเราไม่รักกันใช่ไหมหยก
เธอแล้วเราจะป่ารอบสองเธอแม่เราป่านะเธอป่าเราอ่ะ
ตีกันแล้วทุกคน
ไม่เอาเข้าตา
เอา โทษ
เดี๋ยวปิดคลิปให้มาทุกคน
น่าเลย
เดี๋ยวก็โกรธกันจริงเนี่ย
เอาละถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว อย่าอยู่
ปิดคลิปก่อน
ไปแล้วครับทุกคน
โอ้ยเอ้ยทำอย่างนี้เกินไป
ไปแล้ว